ภายหลังกัมพูชาตัดการนำเข้าจากไทยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำมัน หรือผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ โดยสำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชารายงานว่าทางกองทัพเรือกัมพูชาได้เปิดเผยถึงการขับไล่เรือเชษฐนบดี 6 ซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันของไทยออกจากน่านน้ำอาณาเขตของกัมพูชาในเขตน่านน้ำของสีหนุวิลโดยระบุว่าเป็นเพราะเรือลำดังกล่าวเข้ามายังน่านน้ำแห่งชาติอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งการกระทำนี้สะท้อนให้เห็นถึงมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดของรัฐบาลกัมพูชา โดยนอกจากน้ำมันแล้วกองทัพเรือกัมพูชาก็ยังห้ามการลักลอบนำผลไม้และผักไทยผ่านเส้นทางทะเลโดยเด็ดขาดอีกด้วย ทั้งนี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่รัฐบาลกัมพูชาได้สั่งระงับการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซทั้งหมดจากประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แก้วโรจนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชาก็ได้กล่าวยืนยันเมื่อวันศุกร์ว่านับตั้งแต่ที่รัฐบาลประกาศใช้คำสั่งดังกล่าวคือไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าเชื้อเพลิงหรือก๊าซจากประเทศไทยไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้นกัมพูชาก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะจัดหาพลังงานตามความต้องการของตนเองได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ดีการเปิดเผยของกองทัพเรือกัมพูชาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางเพจ CSILA ได้โพสต์ทั้งภาษาไทยและภาษากัมพูชาว่าจับโป๊ะเรือไทยส่งน้ำมันเขมรเงียบๆทั้งที่บอกเลิกซื้อพร้อมอธิบายถึงรายละเอียดของเรือและสรุปว่าเรือเชษฐนบดี 6 ถูกจดทะเบียนโดยบริษัทเจตนาทิพย์ปิโตรเลียมจำกัดประเทศไทยแต่กลับจอดรอถ่ายน้ำมันให้เขมรทั้งที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตเคยประกาศว่าจะหยุดซื้อน้ำมันจากไทยเพื่อสร้างภาพรักชาติเกลียดไทย2มาตรฐานหรือไม่ ปากบอกเลิกซื้อน้ำมันไทยลับหลังยังแอบซื้อต่อเต็มลำนี่คือความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้ประชาชนรู้ ขณะที่กระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาเปิดเผยประกาศของการไฟฟ้ากัมพูชาที่แจ้งต่อสาธารณชนทั้งในประเทศและต่างประเทศว่าขณะนี้กัมพูชาไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยเพื่อส่งไปยังภูมิภาคใดๆการไฟฟ้ากัมพูชาขอปฏิเสธคำกล่าวใดๆที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงข้างต้นดังนั้นจึงขอเรียนให้ทราบสุภาพสตรีสุภาพบุรุษประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ล่าสุดพลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้โพสต์ข้อความถึงประชาชนชาวกัมพูชาใจความว่า ความเดือดร้อนที่ประชาชนกัมพูชาได้รับอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นผลมาจากการตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชาทั้งสิ้น และที่สถานการณ์ล่วงเลยมาจนปัจจุบัน เหตุเพราะรัฐบาลกัมพูชาเริ่มก่อนทั้งนั้น ตั้งแต่สร้างสถานการณ์เผาศาลาตรีมุขและเอากำลังล้ำเขตแดนไทยที่แนวต้นพญาสัตบรรณ จากนั้นไทยไม่ได้เริ่มมาตรการอะไรก่อนเลย เพียงแค่คิดเบาๆเท่านั้น กัมพูชาก็เริ่มทำการตอบโต้ด้วยมาตรการที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนกัมพูชาเอง ไทยคิดจะตัดไฟ กัมพูชาก็งดใช้ไฟก่อน กลับไปใช้ไฟที่ผลิตในประเทศที่ต้องติดติดดับดับเรื่องไฟฟ้าปัจจุบันเขมรงดการใช้ไฟฟ้าเองจากไทยแล้วทั้ง 9 จุด ตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟแล้วมีค่าเป็นศูนย์ ไทยยังคงปฏิบัติตามสัญญาเรื่องการจ่ายไฟระหว่างกันเหมือนเดิม ไม่ใช่เป็นการตัดไฟตามที่เขมรประกาศกร้าวไว้ ส่วนไทยมีมาตรการที่จะตัดไฟฟ้าหรือไม่นั้นตอบได้ว่ามี ซึ่งเป็นมาตรการร่วมกันกับมาตรการอื่นๆ ที่จะออกตามมาตามสถานการณ์ โดยการอนุมัติตัดไฟนั้นต้องมีมติสั่งการจากสมช.ก่อน ไทยคิดจะตัดอินเทอร์เน็ต กัมพูชาก็งดใช้อินเทอร์เน็ตจากไทยเอง แถมมาด้วยเรื่องงดดูละครไทย งดใช้สินค้าไทย ที่ปัจจุบันยังเห็นคนเขมรข้ามมาตุนสินค้าไทยกลับไปอยู่ กัมพูชาแจ้งประชาชนงดมารักษาพยาบาลฝั่งไทย มาเถอะ ไทยพร้อมช่วย ซึ่งกรณีฉุกเฉินไทยรับได้ตลอด ที่ผ่านมาก็มีให้เห็น เรื่องนักเรียนที่ข้ามมาเรียน ไทยก็ยินดีเสมอสำหรับการศึกษา เมื่อกองทัพอากาศไทยตรวจความพร้อมด้านอากาศยาน กัมพูชาออกมาบอกเลยว่าจะตบรางวัลทหารกัมพูชาที่ยิงเครื่องบินรบไทยได้ ไทยคิดว่าจะตัดน้ำมัน กัมพูชาก็งดนำเข้าจากไทยก่อน ต่อไปก็ใช้น้ำมันแพง โดยผ่านบริษัทผูกขาดในประเทศกัมพูชา เมื่อไทยกำหนดเวลาเปิดปิดด่าน กัมพูชาก็กำหนดเวลาให้มันเหลื่อมกัน สร้างความลำบากให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาตามชายแดนซ้ำ เพียงแค่ไทยคิดเบาๆ ผู้นำกัมพูชาก็เล่นใหญ่เกินเบอร์ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนกัมพูชาอย่างเลี่ยงไม่ได้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ